เปิดลงทะเบียนแล้ว
เออ ครับ
แบบเดิมเลย
อืม
กำลังจะเปิดลงทะเบียนร้านค้ากำลังจะเปิดลงทะเบียนของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
สมาร์ตโฟน
ก็ไปต่อเพราะว่าเกลี่ยงบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
สี่แสนห้าหมื่นล้านบาท
อืม
สองไปต่อเหมือนกัน แต่ปรับลดขนาด ไปยึดตามที่แบงก์ชาติบอกเอาไว้ เคยให้คำแนะนำว่าเอาเฉพาะกลุ่มเปราะบางไหม
อา คือคนที่จำเป็นเท่านั้นไหม
กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยไหม
อา
ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้จำนวนคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยน้อยลงและการใช้เงินงบประมาณก็จะน้อยลง
น้อยลง ก็น้อยลงด้วย
สาม ไปต่อเหมือนกัน แต่ชะลอก่อน
อืม
ชะลอเพื่อรอให้การพัฒนาแอปพลิเคชันในการจ่ายเงินที่มันเป็น Open Loop เนี่ย
ครับ
ไปพัฒนาให้พร้อม เพราะไม่อย่างนั้นถึงเวลาแล้วรีบใช้แล้วมันใช้ไม่ได้หรือมันมีปัญหาเดี๋ยวมันเกิดความไม่เชื่อมั่น
อืม ครับ
สี่ก็คือ ไม่เอาแล้ว
อืมถอยถอยเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว ถอยเลยเพราะอะไร โครงการนี้อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่ถูกร้องทางกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีความเซนซิทีฟมากว่า
อืม
ร้องทางกฎหมายและผลที่จะออกมา
ที่จะ โอ
มันมีความเสี่ยงกับการเป็นเก้าอี้นายก
้
มันมีความเสี่ยงกับการเปลี่ยนดุลอำนาจทางการเมืองอีก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์นี้ผมว่าพรรคเพื่อไทยและคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะคิดหนัก
ครับ
พอสมควร
อืม
ว่าจะเอายังไงดีทำให้คือโครงการนี้หาเสียงไว้แล้วก็อยากทำต่อ แต่ทำยังไงให้มีความปลอดภัย
อืม ครับ
นี่คืออย่างแรกที่เมื่อวานจับสัญญาณจากการแถลงของคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารได้
แถลง อืม
อย่างที่สองก็คือเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกที่
ครับ
สามสิบบาทรักษา